นี่คือบรรยากาศที่น้ำท่วมบ้าน ตรงนี้ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวมาดูในห้องเสื้อห้องนอนกัน ห้องเสื้อ ห้องนอน หลังคารั่วนะทุกคน แล้วก็ยก
หนูไม่ได้ถอยหนูไม่เปลี่ยนนี้
ไม่ได้ ถอดได้ด้วยเหรอถอดออกทำไม
เห็นเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนของมันเห็นเพื่อนถอดได้
แล้วจะถอดทำไมหรอ
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน
นี่คือบรรยากาศ
ด้านล่างก็เปลี่ยนหัว
และตรงนี้
หัวไม่
คือหน้าบ้าน
แต่
หน้าบ้านเราท่วมแล้ว ตรงนั้นก็ท่วม ลาก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ